ตาย ตาย เออ มาดิครับ นี่แหละโหมดแข่งขัน โหมดแข่งขันชัดๆ ของ Battlefield สองพันยี่สิบสอง ครับ Very good สวัสดีครับชาวเด็กเกมเมอร์ไทยนี่ผม gongza ครับเมื่อในเกม Battlefield สองพันยี่สิบสอง กันอีกแล้วกับโหมดใหม่ล่าสุดครับ Leviathan Rising Shutdown นั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจดีนะที่ผมดูมาคล้ายๆคล้ายๆอะไรนะ วางระเบิดนั่นเองนะครับ โอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผม ซึ่งโหมดนี้ผมก็ลองไปเล่นมาแล้วเกมหนึ่งอ่ะพอเข้าใจแล้วว่าเป็นการวางในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพื่อแบบว่าเป็นทั้งมีฝั่งบุกฝั่งกันอะไรแบบนี้แล้วก็มีการสลับฝั่งด้วยอ่ะพอเข้าใจระบบเกมแล้ว ก็มีในส่วนของ skin มาขายด้วยนะครับตามภาพนี้เลยก็ค่อนข้างสวยนะ โอเคไปครับ play ครับโอเค เตรียมตัวเข้าเกมครับซึ่งโหมดนี้ก็จะเล่นแค่ฝั่งละแปดคนนะครับโดยไม่มีรถยนต์รถยนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับคือเป็นปืนยิงกันล้วนๆก็จริงๆเท่าที่ผมลองเล่นมารอบหนึ่งผมรู้สึกว่าโหมดนี้มันคือโหมด competitive เลยนะโหมดแบบแข่งขันได้เลยนะน่าสนใจดีนะ โอเค ไปครับ เตรียมตัวลุยกัน มาครับ เราเป็นฝั่ง defense ก่อนครับ อืม ก็คือจะมีการสลับฝั่งนะ ฝั่งบุกกับฝั่งกัน ใครทำคะแนนได้มากกว่าก็คือชนะ โอเค เราเล่นฝั่งกันก่อน มา จริงๆ ถ้าที่ผมลองเล่นอะโหมดเนี้ยคือโหมดแข่งขันจริงครับ มันเป็นโหมดแข่งขันได้เลยนะ แบบแข่งแบบถ้าสร้างห้องได้อะไรได้ผมว่าโหมดเนี้ยน่าจะแบบเอาไว้แข่งได้ เพราะมันมีแค่ฝั่งละแปดคน ก็เยอะไหมก็เยอะแหละ แต่ก็ถือว่าโอเค แล้วก็สามารถเกิดใหม่ได้นะยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับ โอเคมา ใส่ scope ก่อน magazine เอาเป็น mag โอเคประมาณนี้พอยิงระยะไกลได้ฮะเพื่อนตีเข้าไป A เพราะ A อยู่ฝั่งนู้นอยู่ใกล้สุดครับฝั่งนู้นจะวาง A ก่อนโยนระเบิดละออกซ้ายก่อน มีคนเปล่า ออกไม่ได้ตรงนี้ เสียงอะไรวะ ตาย เอาเล็งไกลจัด <laughs> พอจะเล็งไกลก็ไกลจัดนะเกิดใหม่สรุปใกล้เหมือนเดิมแหละ <laughs> ผมกำลังยึดว่ะ โอเค จะเข้าตรงไหนดี ตรงนี้จุด B เนาะ ต้องอ้อมอ่ะ ไปตรงๆไม่น่าไม่น่าไหว เพราะฝั่งนู้นน่าจะดักหมดละ อุ้ยมีคนด้วย โอ้โห ยิงขวาเจอซ้ายยิงต่อ ผมว่าต้องเอาสกามาเล่นละ อย่างน้อยจะได้เอาไว้ยิงแบบอัดอัดระเบิดได้ไง เกินมา แล้วก็จะโดนยึดแล้วด้วย นะครับผม ได้ป่ะเพื่อน อ๋อมีไอ้นี่อันหนึ่งตก ไม่น่าได้แล้วมั้งขึ้นไปช่วย ทันปะ โอ้ยเอโดนไปแล้วฮะหนึ่งจุดจุดแรกมันได้ไปแล้วทุกคน โอ้ ปักฮิวก่อนเออ ยิงมาก่อน กดเอาไว้ฮะไม่ให้มันเข้ามา มีคนทางหน้า สวัสดีเพื่อนนั่นแหละ ยิงไปก่อน โดนแบบไม่รู้โอเคฝั่งนู้นเก็บของมาละ มีคนว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างโอเคของมันตกอยู่ แต่จะชุบเหรอไม่ให้ไม่ให้ เราแคมป์ไว้เราแคมป์ไว้โอเคมีคนวิ่งมาปะ กดไปหนึ่งกดไปสองสวย โอเคฮะขึ้นบนเฮ้ยข้างบนมีคน อ่ามันวางจุดเกิดไว้นี่เอง ไปไหนแล้วเพื่อน มีคนวิ่งเข้ามาปะ โอเค reload ก่อนอึ๊บอืม มุมนี้ได้เปรียบฮะ มุมนี้ได้เปรียบมุมนี้ได้เปรียบ ไม่โดน เอาไปก่อนหนึ่งลูก เอาไปอีกหนึ่งลูกให้เลย โดนไหม โอ้โหโอ้โดนอะไรโดน โอ้โหมันยิงนู้นอ๋อไอ้กระสุนนั่นนี่หว่ามันย้อยได้ด้วยลืมไป <laughs> เฮ้ยมันไปวางไกลเพื่อนมันไปวางมันไปวางไกลเลย วางไกลเหรอเพื่อนนั่นแหละ โอเครีบเข้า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 ต้องไปต้องไป defuse defuse ไหนวะ อยู่ไหนวะ defuse เหรออ๋อคือเข้าพูด defuse เลยใช่ไหม อ๋อ โอเค ก็วิธีการแก้ที่ค่อนข้างง่ายฮะง่ายกว่าไม่ต้องแบบเฮ้ยมานั่ง defuse ป่ะ มันวางมันวางมันวางอืม มีตัวอยู่ เออ ตายไปอีกหนึ่งโอเค ต่อไปครับอย่าให้มันอย่าให้มันได้ชุบ ตายอีกหนึ่งสวยมาก เพื่อนเราปาไม่หยุดปาไม่หยุดนี่ไงเพื่อนเรา defuse อ๋อต้อง defuse ด้วยนี่อ๋อเพื่อน defuse แล้วโอ้ นี่ไง โอเค defuse เรียบร้อย หามุมหามุม เล่นที่เล่นที่เล่นที่สูงกว่า ยอมได้เปรียบกว่าแล้วมันกำลังชุบแล้วมันไม่ตายด้วยดิโอ้แบบโอ้ มันไม้นี่พอดีไงมันแบบเกิดอยู่แล้วเพื่อนชุบพอดีการชุบชีวิตเป็นอะไรที่ดีมากครับโหมดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชุบชีวิตได้ก็น่าอยู่ได้อีกนานฮะ มันไปเอาสี่แล้วเหรอ เฮ้ยมันก่อกวน มองไม่เห็นว่ะ มีคนยิงมาด้านขวา เออ โอ้โหแล้วติดโอ้ยสไลด์ติด <laughs> แต่เหมือนเวลาจะหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าสองนาทีกว่าแล้วนึกว่าเวลาจะหมดแล้วรู้สึกว่ายึดได้แล้วมันจะได้เวลาเพิ่มอุ้ยมันโดนสองอันแล้วมันมีทีสองอันนะครับอุ้ยหมดไปแล้วหนึ่ง ทำไมกันนู้นแล้วเพื่อน เออ เอาหมดไปหนึ่งลูกสองลูก เห็นตัวละ โอ๊ย โอ้เพื่อนยิงกันไหนวะ ไม่ตายด้วยโอ้โห เกือบบอตาย ตายเนาะโอเค เล่นรอบนอกแล้วกันครับหมุนเล่นรอบนอกเลย ผมเล่นรอบนอกเลยละกัน มันวางจุดเกิดไปด้วย โอเค ขึ้นบนไหมผมว่าขึ้นบนน่าจะได้เปรียบ ขึ้นบนดีกว่า เพื่อเราการอยู่หนึ่งนาทีสุดท้ายฮะ มองไว้มองไว้เฮ้ยมีคนขึ้นมาปะ ขึ้นปะ ตัวนี้มี defuse โอ้ยเกือบตาย เอาไปเลยเพื่อนให้นั่นแหละสวย เอาก่อนหนึ่งลูก ยังมีกระสุนอยู่ฮึบอืม มองคนไว้ อุ๊ย ตาย <laughs> ผมยิงอะไรวะเมื่อกี้ reload อู้ลูกซอง คนปะ โอเคเรากันนี้อยู่ยังไงมันก็ต้องมาเอา กันไว้อือหือ ระเบิดลงข้างล่างก่อน โยนมาก่อนอะเผื่อมีคนเข้ามา โอเคระเบิด อือหือไงล่ะ แม่นซะด้วยกระสุนหมดละ โอเคมา อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยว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  อ่ะอ้าว เออผมโดนอะไรครับเมื่อกี้ ฮะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะ เซิร์ฟกระตุกเหรอ ping ผมเยอะเหรอก็ไม่เยอะนะ อ่าโอเคฮะ half time ครับ เอองงมากผมก็งงทุกคนไม่ต้องงงผมก็งงกันเมื่อกี้ค้างนี่ไม่น่าจะเกมค้างนะเหมือนเซิร์ฟมันค้างครับ โอเคขอนุนยึดยึดได้เต็มสองอัน เจ็ดสิบสี่แต้มครับเจ็ดนาที สำหรับฝั่ง โอเค เราต้องทำให้ได้มากกว่าเจ็ดสิบสี่แต้มครับขอแค่แต้มเดียวเจ็ดสิบห้าก็คือชนะเลย มาเป็นฝั่งบุกกันบ้างดีกว่า ระเบิดควันผมว่าจำเป็นมากเลยนะแต่จริงๆไอ้นี่เรามีระเบิดควันนะเราเป่าควันมาก่อน เอาไว้ใช้ตอนลุยฮะมา ลุย โอเคนี่ฮะเรามีของให้เก็บด้วยนะ ปึ๊บโอเค แต่เพราะจุดแรกอะเราเข้าได้ไวจุด A เราเข้าไวมากเพราะว่ามันใกล้เรามาก ผมว่าด่านนี้ค่อนข้างเอื้อเอื้อให้จุด A มาก ขึ้นมาข้างบนได้ปะ บนได้ปะ เนี่ย B planting วาง อึ๊บโอเค โอเควางแล้วฮะ เราก็คุ้มกันฮะ เราก็คุ้มกันครับ โอเคคุ้มกันไว้เพื่อนคุ้มกันไว้คุ้มกันไว้ โอ้มีคนยิงอื้อหือขวาบนยิงมาเมื่อกี้ อยู่ข้างบนเพื่อนไม่รู้ไหวปะนะ โอเค คือถ้าเอาดีสุดคือเราต้องวางแล้วแบบพยายามไปแบบ วนไปวนมาอย่าให้มันได้เล่นจุดเดียวเว้ย แล้วของไปตกข้างในสองอันเลยเหรอโอ้โหโซเศร้า แต่ถ้าเอาทีเดียวได้เลยทีเดียวก็ก็สบายอยู่ เออไม่เอาไม่ตาย ปั๊มยาก่อนอืมขอบคุณครับ ตาย ชุบก่อนชุบทันไหมอืมโอเค หลบควันก่อน ข้างบนมีคนเหรอ ไม่รู้ผมผมไอ้นี่อยู่ยึดอยู่ยึดอยู่เพื่อนยึดอยู่ ตาย ตาย เออมาดิครับ นี่แหละโหมดแข่งขัน โหมดแข่งขันชัดๆของ Battlefield สองพันยี่สิบสองครับ Very good โอเค เราก็เก็บไปต่อใช่ไหม โอเคเก็บไปต่อ จุดต่อไป ว่าสี่มีคน น่ามีคน ปาไปก่อน พรางตัวไว้ คือโอ้วางวางสี่ได้ก็จะได้เปรียบอยู่เอาเพื่อนหลบอื้อหือปั๊มยาก่อน ข้าหมอหนึ่งลูก มีคนมา วิ่งขึ้นก่อนทันไหม โอ้โอ้โหไม่ทัน มันรู้แล้วว่าของตกล่ะ อีกอันหนึ่งไม่มีใครเก็บเลย <laughs> เก็บอันเดียวเองเหรอ ตอนนี้คือเพื่อนต้องเก็บของก่อนนะ เรา <laughs> ต้องเก็บวิโลนแจมมีคนวางแจมไว้ข้างบน ข้างบนหรือเปล่าไม่รู้แต่เราต้องเก็บของก่อน โอเค อยู่ไหนวะ ก็ว่าอยู่นั่นโหฝั่งนู้นเยอะ ติดด้วยดิครับบึ้มไปดิ ตายปั๊มยาก่อนโอเค เก็บ โอเค ยิงอะไรเพื่อน โอเค เก็บเพื่อนระวังนู้นเพื่อนระวังนู้นมันต้องไปมันต้องไปนู้นเชื่อผม ตรงนี้คือมันรู้ว่าอยู่ตรงนี้ไงมันก็เลยมาเล่นกัน แต่ถ้าเราวางตรงนี้ได้ก็น่าจะเล่นลำบากอยู่ ทำแต้มให้เยอะที่สุดครับข้างบนมีคนผมเห็นละ มาดิครับ ผมเห็นแล้วผมวางด้วยดิ อยากให้เธอได้รู้มายิงกันดีกว่าเพื่อนมาสวยเย้ยระเบิด ปั๊มยาก่อน มีคนมา อืมตายสวย เนี่ยพยายามยื้อไว้ที่สุด ยิ่งเรายื้อนานยิ่งดีครับฝั่งนู้นยิ่งต้องแบบเล่นสองจุดไง มาเพื่อน โอเคเพื่อนโยนอันนี้ไว้ ผมดักอยู่ โอเคเพื่อนวางทีกัส ชื่อทีกัสป่ะวะ ไม่รู้แต่ยิงไปแล้วอีกหนึ่งสวย อุ้ยนู้นตกไกลเลย โอเคครับ โอ้ไฟฟ้าช็อต <laughs> ไฟฟ้าช็อตทุกคน โอเคสวย เอาไปก่อนหนึ่งลูก เบิดควันก็มี reload ก่อน แต่ชนะแล้วป่ะหกสิบสี่แล้ว ยิงไปดิบึ้มไปดิครับจะมาแก้เหรอ ไม่ให้หรอก บึ้มไปดิมาดิระเบิดผมเยอะ มาปะล่ะ แต่ชนะแล้วว่ะหกสิบสามแล้ว บึ้มไปอีกหนึ่ง บึ้มไปอีกหนึ่งเออยืนอย่างนี้ชอบเลย ทั้งหมดไป ได้ปะเรียบร้อยว่ะ
Blow against our enemy.
วู้ฮู้ชนะว่ะ สามสิบเอ็ดตัวครับทุกคน เรียบร้อยเจ็ดสิบสี่แต้มเท่ากันเหรอคือนี่คือชนะหรือปะ ชนะดิไปเท้าน้อยกว่า ฮ่ายังไงล่ะ เรียบร้อยเลยครับ very good เจ็ดสิบหกแต้มครับทุกคน ชนะว่า ของจริงแต่งงตอนค้างไม่งงเหมือนกันนะฮะเฮ้ยต้องมีเราขึ้นแล้วจริง ยิงขนาดนี้ เพื่อนชุบเอ้ย gongza ต้องมาดิโมดคิวโมดคิวโมด <laughs> โมดคิวไปไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรเศร้าเฮ้ยสนุกนะ เอาเรื่องนะผมว่าโหมดนี้สนุกนะเป็นโหมดแข่งขันได้เลยอ่ะจริงน่าจะมันมากครับฝั่งละแปดคนเออหวังว่าอย่างนั้นนะอยากให้มันมีโหมดแข่งขันแบบเนี้ยโหน่าจะสนุกมากครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับโหมด Shutdown ก็เป็นโหมดที่ผมว่าสนุกดีแล้วก็เป็นโหมดที่ผมว่าแข่งขันได้เลยนะเออก็ต้องมารอดูกันในอนาคตว่าโหมดนี้จะมีทิศทางไปยังไงซึ่งผมคิดว่า อี เอ ก็น่าจะทำมาเพื่อมาลองดูว่าเออโหมดนี้มันสามารถเล่นแข่งขันได้ไหมซึ่งผมคิดว่าได้นะครับผมก็เล่นกันเป็นทีมพอสมควรแหละนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้ไว้เช่นครับ สวัสดีครับ